สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับอ้อยในช่อง Aoi nurse story นะคะ วันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปเข้าครัวนะคะ ด้วยการทำข้าวไข่กุ้งลาวานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการทำไข่กุ้งลาวานะคะ ก็จะมีกุ้งเนาะ มีไข่ มีน้ำปลา แล้วก็มีหอมนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทุกคนเราก็จะ เอากุ้งนะคะ ไปผัดก่อนนะ ใส่หม้อไฟ นี่ ค่ะเอาลงไปเลย หม้อมันร้อนหรือยัง นะเพิ่มไฟก่อน หม้อมันร้อนแล้ว เราก็เข้าใจว่าหม้อมันยังไม่ร้อนไง เหลืองแล้วกุ้งเริ่มเหลืองแล้ว คนพอเรากุ้งเราพักไว้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอาไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ก็ตามใจชอบนะ หรือว่าอยากได้กุ้งเยอะกว่านั้นก็ตามใจชอบนะคะ เอากุ้งเยอะก็ได้นะ เอาไข่เพิ่มก็ได้ ไข่สัก4ฟองไปเลย ไข่เยิ้มๆไปเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็คนเลยนะคะ คนไข่เลยนะ แล้วเราก็ น้ำปลานะคะทุกคน น้ำปลาใส่เลย หรือว่าเราอยากจะปรุงรส ก็ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะทุกคน ตอนนี้ปรุงรสได้ตามใจชอบนะ เดี๋ยวเพิ่มไฟก่อนนะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วก็ที่เราเตรียมไว้นะคะ กุ้งใส่ลงไปเลย นี่ กุ้งลาวาเยิ้มๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ ข้าวที่เราหุงไว้นะคะทุกคน เนาะ อันนี้ว่าจะหุงเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ มันจะเป็นผสมข้าว เป็นไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ ข้าวขาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวขาว <laughs> ว่ามันตักไม่ได้ง่ายอยู่ กุ้งลาวาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็โรยตามด้วย หอม ต้นหอม แล้วก็ใครที่ชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยได้นะ นี่ก็ถือเป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าอร่อยมากเลย
สำหรับเมนูกุ้งไข่ลาวาก็เสร็จลงเพียงเท่านี้นะคะ อ้อยคิดว่าเมนูนี้มันง่ายมากเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ Subscribe อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ